นิทานอีสานสุดเศร้า คำสัญญาที่แตกสลาย ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่รายล้อมด้วยทุ่งนาเขียวขจีและป่าเขาอันอุดมสมบูรณ์ในภาคอีสาน มีครอบครัวหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และมีความสุข พ่อแม่ขยันทำมา หากินมีลูกชายคนเดียว ชื่อบักหำดำ บักหำดำเป็นเด็กหนุ่มรูปงาม จิตใจดี และเรียนเก่ง เป็นความหวังของพ่อแม่ที่จะได้เห็นลูกชายเติบโตไปเป็นคนดี มีงานมีการทำ การเวลาผันผ่านบักหำดำได้เดินทางไปเรียนต่อในเมืองใหญ่ ตอนแรกทุกอย่างก็ดูเป็นไปด้วยดี บักหำดำ ตั้งใจเรียนโทรหาพ่อแม่เป็นประจำเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังด้วยความกระตือรือร้น พ่อแม่ก็ภาคภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้เหลือเกิน แต่แล้ววันหนึ่งบักหำดำก็เริ่มเปลี่ยนไปเขาเริ่มคบเพื่อนที่ไม่ดีหลงผิดไป ลองยาเสพติดคำสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อแม่ว่าจะตั้งใจเรียนและดูแลตัวเองให้ดี เริ่มเลือนลางไปจากความทรงจำ สุขภาพของบักหำดำเริ่มทรุดโทรมร่างกายซูบผอมดวงตาโรยรา จากเด็กหนุ่มที่เคยสดใสบัดนี้ กลับมีแต่ความหม่นหมองสมาธิในการเรียนก็ไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งถูกไล่ออกจากงานเพราะมาสายและขาดงานบ่อยครั้ง
บักหำดำเอ๋ย ลูกคือเฮ็ดจั่งงอซี้กับพ่อกับแม่แท้ พ่อกับแม่เฮ็ดงานหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ก็หวังว่าลูกสิได้ดีได้เป็นเจ้าคนนายคนบ่ได้อยากเห็นลูกมาเป็นจั่งงอซี้ดอก พอพูดเสียงสั่นเครือมือเหี่ยวกร้านกำเข้าหากันแน่นจนเส้นเลือดปูดโปน น้ำตาไหลอาบแก้ม จำได้บ่ลูกมื้อที่ลูกจากบ้านไปพ่อกับแม่กอดลูกแน่นๆแล้วบอกว่าให้ลูกตั้งใจเรียนให้ลูกเป็นคนดีคันลูกมีปัญหาอีหยังให้บอกพ่อกับแม่เด้อ แต่ลูกก็บ่เคยบอกอีหยังเลย ปล่อยให้เรื่องมันเป็นจั่งงอซี้ไปได้จั่งงอไดลูก
แม่ทรุดตัวลงกับพื้นเข่า อ่อนทุบมือลงบนพื้นดินเบาๆร้องไห้สะอึกสะอื้นจนตัวโยน ลูกบ่ได้ฮักพ่อกับแม่แล้วบ่ลูก เฮ็ดจั่งซี้หัวใจพ่อกับแม่ขาด แล้วเด้อบักหำดำ ยาเสพติด มันเฮ็ดให้ลูกลืมทุกอย่าง ลืมคำสัญญา ลืมความฮัก ลืมทุกอย่าง บักหำดำได้ แต่นั่งก้มหน้าตัวสั่นเทาน้ำตาไหลนองหน้าหยดลงพื้นดินเป็นดวง ไม่กล้าเงยหน้ามองพ่อกับแม่เขาอยากจะพูดอะไรสักคำแต่อยากยาที่ครอบงำทำให้เขาไม่มีเรี่ยวแรง จะพูดแม้แต่คำเดียว ราวกับลิ้นถูกตรึงอยู่กับเพดานปาก ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เริ่มแตกร้าว เมื่อพ่อแม่รู้เรื่องยาเสพติดของบักหำดำ ความกังวลและความเสียใจเข้าปกคลุมบ้าน ทะเลาะกันบ่อยครั้ง ความไว้วางใจที่เคยมีให้กันเริ่มลดน้อยลง พ่อแม่แทบไม่เหลือเรี่ยว แรงจะทำงาน เพราะต้องเอาแต่เป็นห่วงลูกชาย และต้องหาเงินมาให้บักหำดำไปซื้อยา ทุกวันเต็มไปด้วยความเครียดและความตึงเครียด หนี้สินเริ่มพอกพูนบักหำดำไม่มีรายได้ แต่ยังคงต้องการยาเสพติด เขาเริ่มโกหกขโมยของในบ้าน จนกระทั่งต้องออกไปก่ออาชญากรรมเล็กๆน้อยๆ เพื่อหาเงินมาซื้อยาความปลอดภัยของคนรอบข้าง ก็เริ่มตกอยู่ในอันตราย ทุกคนหวาดระแวงไม่กล้าไว้ใจใคร สุดท้ายบักหำดำก็ต้องเผชิญกับผลกรรมจากการกระทำของตัวเอง เขาถูกจับกุมและต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ พ่อแม่ที่แก่ชราและเจ็บปวดต้องเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชายอันเป็นที่รัก แม่ได้ แต่นั่งมองประตูคุกที่ปิดลงช้าๆ หัวใจราวกับถูกบีบขยี้จนแหลกเหลว พ่อประคองร่างที่อ่อนล้าของแม่ไว้ ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่สามารถบรรยายได้ หมู่บ้านเล็กๆ ที่เคยเงียบสงบก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวของบักหำดำเป็นอุทาหรณ์ที่น่าเศร้า ทำให้ทุกคนตระหนักถึงภัยร้ายของยาเสพติดที่ทำลายชีวิต ทำลายครอบครัวและทำลายสังคม